สวัสดีครับ สวัสดีน้า FC ทุกท่านครับผม แล้วก็ น้าที่ ชอบในการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ ผมมาตกปลาแถว คนท้องว่าแยกเลยแยกแม่กวงมาทาง ต้าหัวนะครับผมเนี่ยผม เป็นไม้คลองธรรมชาตินะครับผม จาก แยกแม่กวงมาจากเนี่ยครับจะเจอสะพานเนี่ยครับ มาทางต้าหัวเนาะ อยู่ หน้าหมู่บ้าน คนท้องหมู่บ้านวราลมอะครับวราลม ก็มันตกหลิวครับ ผมน้ำก็ มันน้ำเป็นน้ำไหลนะครับผมวันนี้ผมตก18ไม่ตายตะกัวนักตะกัววิ่งครับผม ก็เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้ดีกว่าครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยว ผลงานวันนี้ เป็นปลากระมังครับผม ไซส์งามเลย เดี๋ยวได้3แต้ม เนี่ย ปลากระมัง3แต้ม งามๆ ก็ มัน ได้น้อยอยู่ครับ3ตัวเดี๋ยวผมจะปล่อยนะผม เอาปล่อย ไปเลย แล้วก็ไซส์มันก็ ใหญ่ห้องน้อยห้องนะผม อันนี้ไซส์ใหญ่หน่อย เนี่ย ไซส์ประมาณนี้ ไซส์ใหญ่เลย ก็ ปล่อยไปเลยครับผม นี่ครับ2ตัว2ตัวนี้เดี๋ยวก็ปล่อยครับผม เนี่ยนี่ก็ตัวน้อยครับผมก็ปอมอกม่วนครับ นี่ตัวหนึ่ง3ตัวครับ <laughs> ปล่อยไปเลยครับผม ก็จะได้ก็ฝากติดตามช่องนิลมังกร fishing ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับผมโอเคครับผม ปะกันคลิปหน้าว่าจะไปตกปลาที่ไหนโอเคครับผม